Treasure ลูกพามา โอ้มีส้มตำไก่ย่างด้วยนะ ลูกบอกว่า Treasure แปลว่าสมบัติ ของมีค่า มีหลายอย่างเลย ตอนแรกว่าจะไปโมริมันมีแต่อาหารฝรั่ง ลูกก็เลยมาที่นี่ อันนี้ร้านเป็นห้องแอร์ ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น เป็นเวทีดนตรีสดคาดว่านะ มีชมทุ่งด้วย คาเฟ่ เอามีคาเฟ่ฝั่งนี้ห้องน้ำ ชมทุ่งคืออะไรอ่ะ ใหญ่อยู่นะเนี่ย ฝั่งนี้ห้องน้ำ ว้าย ระดับนิดเดียวก็ต้องตกด้วยนะเฮ้ย จะทำระดับทำไมเนาะ เหมือนน่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงอ่ะ นี่เป็นห้องประชุมจัดเลี้ยงใหญ่ๆเลย สองห้องใหญ่ๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นที่พักไม่ใช่ เป็นห้องจัดเลี้ยง เขาปลูกใบเมเปิ้ลด้วยนะ น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่ใบเมเปิ้ลแหละเนาะ
รีวิวดีนะ
น่าจะอร่อยใช่ไหม เนี่ย พิซซ่า
กินยัง
พิซซ่า200กว่าไหนว่า100กว่า
นี่ไง199
อันนี้ เมนูเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
โอ้เยอะมากเลยอาหารเขา
อืม ไอร้านนั้นมันร้านจิ๋วเดียว
ใช่ร้านโมลิมีแค่สองสามเมนูแม่ว่า
มีเมนูไม่เยอะ
แล้วก็มีอีกสองร้านนะแต่อีกสองร้านมันไกลมันเหมือนจะอยู่ไปทางฝั่งรังสิตไง แถวชบาชบายอ่ะ แม่ก็ว่าเออเดี๋ยว ลูกจะขับรถเหนื่อย มีอาหารอีสานแยกอีก เมนูหนึ่งด้วย สรุปเขามีสองไซส์อะอาหารนะก็ไม่เลยไม่แพงอะนะ มีแบบว่าสองคนมากิน
ที่นั่งกินข้าวก็มีตรงนี้กับข้างนอกอะค่ะ
ใช่ครับ ไปนั่งในคาเฟ่ไม่ได้เหรอคะ
อ๋อถ้าเป็นอาหารจานเดียวจะได้ครับอย่างเช่นแบบอาหารไม่กี่จานอาหารจานเดียวแบบข้าวผัดอะไรเงี้ยกะเพราพิซซ่าอะไร
อ๋อ
ถ้าหลายอย่างเกรงว่าจะไม่ได้
โอเค
เพราะว่าโต๊ะเขาเล็กนิดเดียวเอง
โอเค เดี๋ยวค่อยเดินไปก็ได้
สมมติว่าพิซซ่าถาดเดียวก็สามารถไปได้
อ๋อโอเค
อ๋อ มีกุ้ง
อุ้ยกุ้งเด้งอยู่นะ
กุ้งตัวใหญ่นะ สดเด้งแต่ว่าสี่ตัว ก็โอเคเนาะ พอๆกับสบายสบายแหละ เฮ้ยถูกกว่านู้น200กว่าแต่ว่ามันเป็นหม้อใช่ไหมนู้นน้ำสีน่ากินมากดูแล้วน้ำข้นด้วยอะเนาะ ดูลักษณะน้ำอะอร่อยอะแค่เห็นนะ
แต่ดูเป็นแกงส้มไส้ๆอยู่นะไม่ใช่คนกรุงเทพเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
กทม
อ๋อเหรอ
ใช่มันมีกระชาย
แต่สีมัน
มันก็ต้องอย่างนี้แหละเพราะว่ามันแกงส้มเป็นนี่ไงแกงส้มชะอมกุ้งมันจะมีกระชาย
ว้าวแม่
นี่185 บาทยำส้มโอกุ้งสด สีมันไม่โดดเด่นนะ
เขาโรยมะพร้าวเยอะ
คือมันไม่เห็นส้มโออ่ะมันแตกไปหมดหน้าอะไรแล้วนะลืม
ซีฟู้ดกับเปปเปอโรนี่
พิซซ่าหน้าซีฟู้ดกับเปปโปโรนี่อ่ะ หน้าคู่แบบนี้279 บาทเราจะสั่งหน้าอะไรก็ได้ ต้องลองกินหน่อยดิ กำลังร้อนๆวันนี้เรากินกุ้งทุกเมนูเลย หวายมันจะชีสมันจะไหลอ่ะอร่อยค่ะเค็มๆนัวๆมันๆแล้วก็พี่เพนจะลองกินกับซอส วัตถุดิบเขาสดมากแล้วก็พริกตัวแป้งอ่ะนุ่ม ชีสก็ หนึบอร่อย มีไหม
ไม่มี service charge ราคาเขายังไม่รวม
เฮ้ยไม่มีมีแต่แหวะ
VAT
นี่เป็นคาเฟ่ คาเฟ่อยู่ข้างๆร้านอาหารเมื่อกี้แหละ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งอันนี้แค่มาดู ไป มาอีกหนึ่งคาเฟ่อยู่ คนละฝั่งถนนกันร้านโมริ อยู่ในสวนป่า
ไม่เคยแวะเลย
กึ่งคาเฟ่สไตล์ home cooking เปิดทุกวัน ถึง3 ทุ่มเนี่ย ของจริงไม่เหมือนที่เขาถ่ายเลยนะ เขาถ่ายมันดูแบบป่าป่าแล้วก็ชุ่มชื้นไปหมดเลย
เออลูกผ่านแล้วมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
หืม
ลูกผ่านแล้วมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันก็ป่าป่าเออ
ด้านข้างก็เป็น ร่องสวน ตรงนี้อะไรอ่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ แต่น้ำเขาก็ยังดีอยู่นะ นะ น้ำแบบว่าไม่เสีย
มีเสือด้วย
หืม
มีที่นั่งในเสือด้วย
เนี่ย ตรงนี้เป็นไทรใหญ่เลย
อุ้ยร้านธรรมชาติเธอ
ก็เป็นร่องน้ำ
สวยร้านสวย
อันนี้ก็นั่ง ริมสระ
ใช่
ร้อนไม่ไหวอะ
ที่มีร้านสวย
มันมีข้างบนเป็นอะไรหญ้าคาเหรอ แอนแกสโตแอนร้านอาหาร
ริมคลอง
คนก็มาอยู่นะ แม่ก็นึกว่าแม่กด อัดวิดีโอแล้วปรากฏไม่ได้อัด มีฝั่งนี้อีก คนก็มาตามรีวิวอะนะ คนเยอะเชียว
ไปลอยกระทงได้
สวยก็ตรงที่เปิด หมอกนี่แหละ <laughs> เปิดควัน เค้กเหรอ เค้กอะน้ำ
ช็อกโกแลตเค้กลูกค้า
แพงอยู่ สั่งของคนอื่น สวยมากเลย น่ากินมาก ติดคลอง6 วา คลอง6อ่ะ ทำไมต้องไป6 วา โอ้ยนี่เซตอาหารเช้า69 59ได้อยู่นะเนี่ย เนอะ แต่เช้า9 โมงใครก็จะกินอ่ะพูดถึง มันสายแล้วไง ก็เปิด9 โมงใช่ไหมล่ะสายแล้ว ตอนแรกคิดว่าเขามีแค่สปาเกตตี้อะไรแบบเนี้ย ไม่คิดว่าจะมีอาหารแบบเยอะดูเต็มเลย อาหารฟิวชั่นก็เต็มเลย ก็เลยไปกินที่ร้าน Treasure
เทเชอร์
หรือว่า Treasure เยอะเยอะเยอะ สแกนห้องก่อน85เราก็เลือกกินที่มัน เหมาะสม เนาะ
อืม
โอ้ยมายงชิดปั่นแม่เอามายงชิดปั่นนี่ไง
มันยังมีอยู่เหรอถ้ามีแสดงว่าเขาน็อกไว้ แบบฟีดไว้อะ
อืม กาแฟร้อน โหไม่แพงหรอก
อืม แม่เขาอยู่ไม่ได้หรอก
อืมราคาปกติเลยเนี่ย
เออใช่
ราคาโอเค
ใช่
นึกว่าจะ180 190มันก็แรงไป
อันนั้นเกินไปเดี๋ยวพาไปกินสตาร์บัคตรงปั๊มน้ำมันเลย มีปั๊มเอสโซมีสตาร์บัค
โอเค น่ากินไหมน่ากินไหม นี่ แต่เขาใส่แก้วมาเหมือนกันเลยนะแต่ละโต๊ะเขาพยายามใส่แก้วเหมือนกันอะ ดาร์กช็อกโกแลตน่ากินไหมคะน่ากินมากเลยอะฮะ
มันน่าจะเป็นแบบเปล่า เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ
ไม่อะเมื่อกี้นู้นฝั่งนู้นก็สั่งคล้ายๆลูกเลยอะ
ก็ชงคนละแบบไม่ใช่
ไม่ได้สั่งลาเต้เหมือนกันสั่งคาปูเหรอ ก็ใส่แก้วทรงสูง ชิมชิมชิม อร่อยไหม
มัน ไม่หวานเลยอ่ะ
เออใช่ลูกไม่ใส่น้ำตาลเลย ไม่ใส่ไซรัปเลยของแม่25โอ้โห
เข้มข้น
ขมปี เข้มข้นมาก
ว่าแสดงว่าช็อกโกแลตเขาดีไงแสดงว่าช็อกโกแลต
dark จริงๆ
100%
super dark
คืออร่อยมาก
ข้างนอกถ่ายจากในห้องแอร์ก็สวยนะคะดูริมน้ำเมื่อกี้ มีคนไปนั่งแล้วด้วย สวยดี
สวยมากเลย แอบถ่ายของคนอื่นอีกแล้ว
เมื่อกี้ไปเข้าด้านหลัง แล้วก็ขากลับออกด้านนี้ ด้านหน้า
ขากลับออกด้านหน้า
คนมาตลอดเลยนะ สลับไปมาตลอด เต็มทุกโต๊ะเลยอะ ตอนนี้เพนเดินออกมีคนเดินเข้าไปอีก2โต๊ะ คนเยอะใช้ได้ แล้ว เขามีน้ำเมนูมาดันอะแล้วปรากฏว่าข้างๆสวนเขาเป็นต้นมะดันทั้งนั้นเลย เพิ่งสังเกต